ถ้าตะวันอยู่นะผมว่า สะใจมากเลยนะขนาดผมกับพีเนี่ยยังสะใจเลยนะ
ใช่นะสะใจมากเลยนะ
อืม
อ๋อนั่นมันปลอมตัวมาเป็นผมเนี่ยเหรอ
ใช่มันบอกว่า
ใช่
มันเหงา
อืม
ให้ลงไปหามันหน่อย
แต่พี่จะลงไปไหม
ไม่ลงไปดิ
อืม
โอ้ถ้าพี่ลงไปนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยนี่ไงทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยมีดอยู่ไหน
มีอยู่ไหนวะนี่พี่
เฮ้ย เฮ้ย นะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับผมจากช่องPEEชมป่านะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเนี่ย ไปที่กระต๊อบที่เดิมนะที่เจอตัวประหลาดนะ ที่มันเคยมาทำร้ายน้องคนป่านะวันนี้ผมจะมาตรวจนะผมก็มากับ
สวัสดีครับผมชัยใหญ่นะครับ
สวัสดีครับผมตะวันครับ
ผมก็มากับชายใหญ่กับน้องตะวันนะ ก็แบบจะมาดูว่ามันยังอยู่ไหมใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับ มาดูว่ามันปลอดภัยหรือยังนะ ถ้ามันยังไม่ปลอดภัยเนี่ย ก็คือ มันจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยเราจะรู้เลยนะเพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยมันจะตามมามันจะตามกลิ่นเรามาเลยนะไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นมันเนี่ยแสดงว่ายังไม่ปลอดภัยนะแต่ถ้าเราไม่เห็นมันเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างเนี่ยปกติปลอดภัยดีนะทุกคน
ใช่นะพี่ๆวันนี้พวกผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะ
ใหญ่ก็พกมีดเล็กมาด้วยนะทุกคน มีดเนี่ยก็ทำการ พรานบ้านเนี่ยทำการลงอาคมให้แล้วนะทุกคนเนี่ย ของตะวันก็เป็นมีดอิโต้นะ
ใช่นะของผมก็เป็นมีดหมอเหมือนกันครับแต่ว่าก็เก็บไว้ในย่ามนะเอาไว้ใช้ยามจำเป็น
พวกผมก็ได้เอาของเล่นของพวกผมมาด้วยนะทุกคนของเล่นชิ้นเดิมนะที่ทำให้มันวิ่งเตลิดหนีหายไปนะ โอเคครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวพวกผมจะเดินทางไปที่กระต๊อบกันเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าถึง500 ซับใช่ไหม
ใช่ใช่
จะพาไป ผมจะพากิจ และชัยใหญ่แล้วก็ตะวัน
พาไปตะลุยแดนพม่านะทุกคน
ใช่นะ
จะไปดูพวกผมจะพิสูจน์นะว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหนแต่ ถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยก่อนพวกผมจะไปเนี่ยพวกผมก็ อาจจะต้องเรียนวิชากันบ้างนะทุกคนเพื่อป้องกันตัว โอเคครับทุกคนไปกันเลยครับไป
ไปเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ได้มาได้ครึ่งทางแล้วทุกท่าน มีหลายคนเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยพาน้องตะวันมาออกคลิปนะ
มาแล้วครับ
นี่นะทุกคนมาตามคำขอนะ จะไปดูกันว่า คืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่มีก็คือ ทุกอย่างปกติเรียบร้อยดีนะแต่ถ้า
ป่ารกมากเลยนะ
มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่า กระต๊อบแห่งนี้เนี่ยก็ยังไม่ปลอดภัยนะทุกคน แต่มี FC บางคนเนี่ย ไม่ใช่ FC ดิมีพี่ๆบางคนเนี่ย
หนาวมากๆพี่
ทางไหน
บอกว่าเราเนี่ย
ทางนี้แหละพี่
ทางนี้เหรอ
มากระต๊อบทำไมนะ
ใช่ทางนี้
พวกผมจะมาบอกก็คือกระต๊อบอันเนี้ยผมเป็นคนมาสร้างเองทำไมพวกผมจะมาสร้างนะทุกคน
มีเพื่อนๆนะกำลังตามมานะ ตอนนี้ก็ได้เดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ พี่ๆ
ถึงแล้วนะทุกคนข้างหน้านี้ก็จะเป็นกระต๊อบของน้องตะวันแล้วนะ
ก็ ใช่นะ ทางก็ รกกว่าเดิมนะเพราะ
แล้วก็เดิมเยอะใช่ไหม
ไม่ได้มาก็นานอยู่
ไม่ได้มาหลายวัน ปกติตอนน้องคนป่าอยู่เนี่ย ชัยใหญ่กับตะวันเนี่ยก็นำอาหารมาให้น้องคนป่าทุกวันเลยนะ ตอนนี้เนี่ย น้องคนป่าก็ได้อยู่บ้านชัยใหญ่เนี่ย ชัยใหญ่ก็ให้กินข้าวที่นู่นเลยนะแต่ก็ไม่ได้ให้เข้าบ้านชัยใหญ่นะ ชัยใหญ่ก็ทำหลังคาเล็กๆเอาไว้เข้า พักอาศัยนะทุกคน
ใช่นะ ตอนนี้น้องคนป่าก็อยู่สบายนะ
ระวังลื่นนะพี่ชายใหญ่
เพื่อนก็กำลังตามมานะ ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน
อันนี้ผมกับตะวันเนี่ยก็ได้สลับใส่รองเท้ากันนะทุกคน เพราะว่าตะวันเนี่ยใส่
ลื่นมากนะ
รองเท้าคู่นี้ไม่ถนัดนะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วนะพี่ ดูเหมือนฝนจะ ปล่อยๆแล้วไหม
ฝนจะเริ่มตกแล้วนะทุกคน
อุ้ยพี่
ดูสภาพ
ไม่ได้มานานผมนี้มีใครมาวางเนี่ย
เฮ้ยใครมาวางห้องนี้วะ
เปียกมากเลยนะ
ทุกคนดูดิสกปรกมากเลยนะ
ผมเพิ่งมาเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์โอ้โหมีน้ำค้างด้วย
โอ้ย
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เอ๊ะผมเคลียร์มาให้พี่
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
โอ้
ใครมาเล่นอะไรนะ
มาเล่นอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โหสัตว์เลยคานขึ้นมาด้วยนะปกติไม่มีนะทุกคน
กูอังคาร อุ้ย
เฮ้ย
ตัวใหญ่นะ
โอ้ยต้องเคลียร์เลยต้องเคลียร์เลย
ตัวใหญ่เลยนะ จิ้งเหลนนะ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนไม่ต้องตกใจ
แบบใครอยากได้นะจิ้งเหลน ในพี่เอาไงครับพี่
ไม่เอานี้ออกเลยเอาผ้าปูเนี่ยออกไปก่อน ลองไม่ตก
ถ่ายอยู่ไหม
นั่งพักตรงนี้ก่อน
ลกมากเลยพี่
รกมากเลย
ดูดิเกินไปนะ
โหแล้วแม่งเป็นรูด้วย
เข้ารองเท้าดิ
รองเท้านะทุกคน
พี่ชายดูดิเต็มเลย
โอ้ สกปรกจัดเลยนะทุกคน
นี่นะ
เนี่ยทุกคนตะวันสุดหล่อ ที่พี่ๆทุกคนคิดถึง
น้องตะวันนะ
หนังตะวัน
คิดถึงคิดถึงครับ
จริงคิดถึง FC อ่ะฝากอะไรถึง FC ไหม
โคตรคิดถึงอะคิดถึงทุกคนเลยครับ
คิดถึง FC ทุกคนเลยอะ
มากๆครับ
นี่ก็เป็นเสื้อที่ ชายใหญ่ซื้อให้ตัวแรกนะ
ใช่ครับ
ถ้าพี่ๆ FC ดูคลิป ชายใหญ่ตั้งแต่ชายใหญ่เปิดคลิปแรกๆทุกคนจะรู้นะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ย เป็นเสื้อตัวแรกที่ตะวันได้ใส่นะ
ใช่ครับ
ตะวันเนี่ยรักษาของดีมากเลยนะทุกคน นะ นี่ผมมากับเพื่อนด้วย
แต่เมื่อคืนนี้ผมไม่คืนนั้นอะผมไม่เห็นเลยนะคนป่า
รอบ
ที่มันมาพี่ที่พี่เรียกผมคืนนั้นอะ
อืม
ผมยังไม่เห็นเลย ถ้าเห็นเพื่อจะได้คุย
วันนี้อาจจะได้เห็นนะ
คือ ไอ้คืนนั้นเนี่ย พวกเรานอนอยู่ใช่ไหมทุกคน ตอนนั้นเนี่ยไปหาเห็ดกันแล้วพวกเราก็นอนอยู่ แล้วมันเนี่ยมาไม่ให้สู้ไม่ให้เสี่ยงนะแต่ว่าโชคดีมากๆนะที่มันไม่ได้ทำร้ายเราก่อนนะ
ใช่ครับ
มันเนี่ยแต่มันน่ะฉลาดนะจะทำการแย่งมีดไปก่อนเลยนะทุกคน
พี่ๆตื่นคนแรก
แย่งมือจากผมนะพี่
ผมว่ามันก็เริ่มน่าจะปกติดีนะทุกคน น่าจะปกติดีนะ น่าจะปกตินะ
ใช่นะ
ไม่น่ามีอะไรนะทุกคน ตะวันรู้สึกกลัวบ้างว่าเจออะไรแบบนี้
ไม่กลัวพี่ชินแล้วครับ
ชินแล้วนะ
อยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว
อยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว มีของผมนะทุกคน
เป็นผม
พื้นเนี่ยกระต๊อบแห่งนี้มันสกปรกขึ้นเยอะเลยนะ กิจไม่ได้มาดูแลนะทุกคนกิจไม่ค่อยสบายนะ กิจเนี่ยตอนนี้ก็ดูแลส่งพ่อลูกอยู่นะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรมีแค่ตก ตอนนี้นี่ก็รอเป็นเวลานานพอสมควรนะทุกคน ก็ยังไม่เห็นมีอะไรมีวี่แววอะไรจะเกิดขึ้นนะ
ใช่นะเพื่อน
ไม่แต่ว่าไม่แน่นะทุกคนไม่แน่มันอาจจะเฝ้ามองเราอยู่ดูเราอยู่นะ
ใช่
จับตาเลยทุกคน
ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะ
เริ่มดึกแล้ว เรามาก็ 2-3 ทุ่มแล้ว
ใช่
เราเดินทางนี่ก็เป็นเวลา 4-5 ทุ่มแล้วทุกคน จะ 5 ทุ่มแล้วแหละใกล้ 5 ทุ่มแล้ว
ใช่ครับ
คืนนี้พวกพี่นอนไหนครับ
ก็น่าจะต้องนอนนี่แหละกลับก็น่าจะอันตรายนะ
ใช่
ได้พี่ได้
เดี๋ยวผมว่า ถ้าไอ้พวกผมเนี่ยจัดการไอ้ คนป่าวิปริตตัวนี้ได้เนี่ยผมจะนำสายสิญจน์มาล้อมรอบกระต๊อบเอาไว้นะทุกคนเพื่อไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเนี่ย มันเข้ามาได้นะทุกคน
ใช่นะพี่
ขอบคุณผ้ามาให้นำเสื้อผ้ามาให้ตะวันกับชายใหญ่นะนี่เสื้อตัวนี้เนี่ยก็เป็นเสื้อของพี่ FC คนหนึ่งนะของพี่พัฒน์นะทุกคนผมเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณพี่พัฒน์นะทุกคนนะแล้วก็รองเท้าที่ชายใหญ่ใส่อยู่เนี่ย เขาก็เป็นคนส่งมาให้ผมนะทุกคน
อืม
ผมเนี่ยก็ไม่รู้จะขอบคุณอะไรนะ แล้วก็พี่คนหนึ่งนะ พี่ กิติพงศ์นะครับทุกคน
ใช่นะ
ที่ นำ ช่วยเหลือ นำเงินมาให้นะทุกคน เป็นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่พวกผมก็ผมกับตะวันเนี่ยซึ้งมากๆนะทุกคน แล้วก็พวกผมเนี่ย นำเงินนั้นน่ะซื้อของไปให้คนป่านะ ซื้อพวกของกินนี่แหละทุกคนซื้อหมูซื้อผักอะไรนี่แหละ มันอาจจะเป็นเงินไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่พวกผมเนี่ยซึ้งใจ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยก็จะนอนที่นี่แหละนะเดี๋ยวพวกผมจะทำการพักผ่อน
ใช่เดี๋ยวก็ต้องนอนกันแล้วนะทุกคน
ฝนตอนนี้เนี่ยเริ่มโปรยๆเริ่มตกแล้วทุกคนแต่ผมว่าไม่น่าเปียกนะเพราะว่ามีหลังคา เนี่ยนะทุกคน
อืม
ตะวัน
คาดว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกหนัก
ก็เริ่มเบลอแล้วนะทุกคนคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะก็กลับกันเลยอ่ะ
ใช
คืนนี้ใช่ไหมพี่
่
ใช่
แต่ถ้ามีก็ต้องเราก็ต้อง
ถ้ามีก็แต่ยังไม่ปลอดภัย
ใช่
อืม
เราต้องสำรวจจนกว่าจะปลอดภัยนะเพื่อให้น้องคนป่ากลับมาอยู่ได้ใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วเราต้อง จัดการมันให้ได้นะเนี่ย
เราต้องจัดการจริงจังดิอันนี้เราไม่ได้ทำอะไรมันเลย
ใช่พี่แล้วนี่เราไล่มันไปยังไงแหละ
วันนั้นเราเตะต่อยมันได้ 2-3 ทีเอง ใช่ หลายๆคนเนี่ยความคิดเห็นเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนนะ
บรรยากาศ
บางคนก็อยากให้เราจัดการนะแล้วบางคนก็บอกว่าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะทุกคน ซึ่งพวกผมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะ บางคนก็ ให้ไปใส่ตัวกับมันเนี่ยผมว่าแบบนี้ ความคิดพวกผมมันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน
ใช่นะพี่ ก็
มันมีวิชาอาคมนะทุกคนมาก็ตะวันก็น่าจะได้หมดนะทุกคน
แต่ว่าอย่างว่ามันอยู่ในป่านานนะมันป่าดเปรียว
ใช่มันอยู่ในป่านะมัน คล่องแคล่วมากเลยนะทุกคน
แล้วก็แรงเยอะมากนะที่สัมผัสมา
นู่นตะวันนะทุกคน ตะวันที่ทุกคนคิดถึง
เราต้องนอนกันแล้วไหมเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
มันดึกมากแล้วนะ
โอ้
ตอนนี้ผมน่าจะเป็นคนเฝ้ายามคนแรกนะใช่ไหม
ผม เดี๋ยวพวกผมเนี่ย จะสลับกันเฝ้ายามนะทุกคน
เดี๋ยวผมเป็นคนเฝ้าคนแรกนะพี่
ตะวันก็จะหลับแล้วนะ
ก็หลอนมาก
เพราะว่าคืนนี้ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนเพราะว่า มันเงียบกริบเลยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมว่ามันก็น่าจะเครียดจาก ระเบิดปิงปองวันนั้นนะทุกคน นะ
ใช่นะ
ใช่พี่ วันนั้นอะตะวันไม่อยู่นะทุกคนถ้าตะวันอยู่นะผมว่า สะใจมากเลยนะขนาดผมกับพีเนี่ยยังสะใจเลยนะ
ใช่นะสะใจมากเลยนะ
อ๋อนั่นมันปลอมตัวมาเป็นผมเนี่ยเหรอ
ใช่มันบอกว่า
ใช่
มันเหงา
อืม
ให้ลงไปหามันหน่อย
แต่พี่จะลงไปไหม
ไม่ลงไปดิ
อืม
โอ้ถ้าพี่ลงไปนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย มันอยู่นั้นเฮ้ย
อุ้ยมาแล้วพี่
เฮ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ย
วิ่งไปแล้วทุกคน
ยังไงพี่
โอ้โหมึงมาได้ไงวะ
หลอน ไอ้สัส
ตอนนี้มันก็ได้หายไปแล้วนะ
ไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้เนี่ย มันได้รูปหน้าผมนะเหมือนมันทำของใส่ผมนะทุกคน
มันอยู่ไหนพี่
แย่มากๆนะผมว่าผมกลับไปนะผมต้อง
เฮ้ย
ชำระ
ได้ยินเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยมีดอยู่ไหน
มีอยู่ไหนวะนี่นี่
เฮ้ยนี่ ใจเย็นตะวัน
มันโยกเยกมันขึ้นแล้ว
เฮ้ย
ตะวันถือเออมันให้มันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่แล้ว
จะโยนลูกระเบิดนะเฮ้ย
มัน โอ้ยหายโยนลึกระเบิดซะหน่อย ขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นแล้ว เฮ้ยมันอยู่นั้นมันอยู่นั้นเพื่อนโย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 น
ตรงไหนนะ
โยนเลยโยนเลย
เฮ้ยผมว่าพี่ต้องลงไปแล้วอ่ะพี่
เดี๋ยวชายใหญ่จะโยนนะ
มันไปไหนแล้ววะ
มันยังอยู่นั่นอยู่เลยนะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่นู้นนะ ตรงนู้นนะเพื่อน
เฮ้ยพี่
เห็นไหมใช่
ไม่เห็นวะ
โยนโยนโยนขึ้นไปเลย
ใช่พี่
ใช่จุดแล้วนะ โยนขึ้นไปแล้ว ทุกคนสองลูกเลย เฮ้ย
ไปเนี่ยพี่นะ เฮ้ยพี่
ทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะจุดระเบิดได้หรือเปล่านะทุกคน และตอนนี้ผมก็ไม่เห็นตัวมันแล้วนะ
ลองจุดไลน์นะ
แต่ว่าผมเนี่ยจะจุดไล่มันก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเอามือลูบหน้าผมเนี่ย มันจะทำของอะไรใส่ผมหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เนี่ย ฝนตกแล้วผมต้องรีบจัดการเรื่องนี้นะเดี๋ยวถึงฝนตกแล้วผมก็จะออกเดินทางออกจากป่านะทุกคน
โยนไปเลย ไล่มัน โยนขึ้นไป
โอ้
นู่นไง
เฮ้ยพี่ทำไมมันไม่ระเบิดอะพี่
เฮ้ยหรือว่ามันจะมีคาถา
เฮ้ย
หรือมันมีคาถาอุดวะ
เอาอีกลูกหนึ่งไหม
ลองดูลองดู
อะไรครับเนี่ย
เริ่มกลัวแล้วนะเพื่อนพี่เอาอีกลูกหนึ่ง
ถ้าลูกนี้ไม่ได้เนี่ยพวกผมพอนะทุกคน
ต้องรีบกลับแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะโยนไปฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนู้นเหรอฝั่งเดิมดีกว่าเพื่อนแต่ว่ามันชอบอยู่แถวภูมินะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมว่ามันก็ลบอยู่ตรงพุ่มนั่นแหละพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคตรงนี้ก็ได้
ระวังนะ
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่ติดนะทุกคน
ต้องไปแล้วนะถ้าแบบเนี้ย
ไม่ติดเลยพี่
ปิงปองก็ทำอะไรมันไม่ได้นะทุกคน
ใช่ ไปเพื่อนเราว่าเราต้องออกแล้วนะ
ไปไปไปดีกว่าไป